สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจสมุทรท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับอัปเดตล่าสุดเลยนะครับเพราะว่ามวยไทยเจ็ดสีขึ้นรายการเดิมไว้มีการปรับเปลี่ยนกันถึงสองคู่เลยนะครับคู่ที่สองแล้วก็คู่ที่สามนะครับอัปเดตณตอนนี้ล่าสุดนะครับก็จะมาแจ้งให้แฟนมวยได้รับทราบกันดังนี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไฮยีน่าออูดอุดรนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับ คู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือแก้วนาคาอบจนครพนมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารเวทอบตกุดน้ำใสนะครับพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรรัตนเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับและคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสยามจอพัทรยากีฬาสยามสุรินทร์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้เลยนะครับอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนๆท่านใดนะครับที่ที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สอง สี่ พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี แอท พี เค สอง สี่ ครับ ส่วนแฟนมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยอยู่นะครับอยากรู้ราคาระหว่างมวยชกนะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับเรามีทีมงานส่งราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับส่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์ส่งเฉพาะมวยไทยห้ายกนะครับสมัครวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทดูได้สี่อาทิตย์นะครับถ้าใดสนใจราคาทางไลน์เป็นไลน์พิมพ์นะครับลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกับทางทีมงานเราได้นะครับ ไอ ดี ไลน์จะขึ้นอยู่ทางด้านล่างนะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันนะครับหรือว่ากุมารทองลูกห้วยแห้งนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับไฮยีน่าออูดอุดรนะครับหรือว่าเพชรสี่หมื่นพิกัดหนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับมนพระรามครับเป็นนักชกจากจังหวัดราชบุรีนะครับวัยสิบห้าปีนะครับก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะครับที่ค่ายมวยสิทธิเพชรฉลูกันนะครับมีทางด้าน เสี่ยหลวงสิทธิเพชรฉลูกันนะครับทีทัศน์พูนชูนะครับเป็นหัวหน้าคณะและก็เป็นผู้จัดการนะครับทางด้านเสี่ยหลวงก็ไปเปิดทำค่ายมวยที่จังหวัดราชบุรีนะครับจึงก็จะเป็นค่ายสิทธิเพชรฉลูกันนะครับนักมวยหลักๆของสิทธิเพชรฉลูกันก็จะทำการฟิตซ้อมอยู่ที่นั่นนะครับ พอใกล้ๆวันชกนะครับก็จะขึ้นมาทำน้ำหนักต่อที่ค่ายมวยเด็ดรัตนะครับมีอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับดูแลนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับมนพระรามนี่ก็เป็นมวยซ้ายนะครับอ่าเป็นเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีนะครับบูสู้ดุดันเลยนะครับ สามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงมนพระรามก็มีแพ้คะแนนมิกกี้นะครับแรนแท็บมวยไทยนะครับที่ประเทศมาเลเซียนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนฮาดิสนะครับสจิตสนองชาติที่ตะวันนาบางกะปินะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรโชกุลนะครับโรงเรียนกีฬาขอนแก่นที่เวทีช่องเจ็ดสี่นะครับวันนั้นทางด้านมนพระรามนะครับมาเข้าเวรแทนทางด้านเพชรสำริดสิทธิ์ผู้พันตู่ด้วยนะครับแต่ว่าโชว์ฟอร์มสวยนะครับชนะ นักมวยตัวยืนอย่างเพชรโชกุลไปได้แจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงก็แพ้สองไฟแล้วก็ชนะหนึ่งไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไฮยีน่านี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัยสิบหกปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นนะครับมีคุณวิทยาเพชรสี่หมื่นนะครับเป็นคนดูแลนะครับมีเสี่ยอู๊ดอุดรนะครับให้การสนับสนุนนะครับวันชกก็น่าจะมาถอดมงขึ้นมาถอดมงคลเองแล้วก็กำกับหน้าเสือที่มุมด้วยนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องสูงยาวนะครับดักสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกแรงไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินไฮยีน่ามีชนะน็อกยกที่สี่แบ็กกันไกศิรภพบ็อกซิ่งยิมนะครับที่เวทีรังสิตหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนสิงห์ปาล์มสอสำอางยิมที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนการีมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองสามฟอร์มล่าสุดนะครับชนะสองไฟสะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะดูดีกว่าเรื่องฟอร์มการชกนะครับคู่นี้ก็ถือว่าตั้งต่างศึกต่างสายนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงมนพระรามนี่จะชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไฮยีน่านี่ก็จะชกอยู่แถบกลุ่มพลังใหม่นะครับวันนี้ก็ถือว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินมาเยือนนะครับมาเยือนนะครับคู่นี้ฟอร์มทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูดีกว่านะครับแต่ว่ากระดูกมวยนะครับผมมองดูไฟล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับไฮยีน่าถึงแม้ว่าจะแพ้มาก็จริงนะครับแต่ว่าวันนั้นแพ้การีมพีเคแสนชัยนะครับก็เป็นนักมวยรุ่นเล็กเบอร์ต้นๆของเมืองไทยนะครับก็ดูว่ากระดูกชื่อมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินไม่เป็นรองเลยนะครับอาจจะเป็นรองที่เวทพิกัดนิดนึงเท่านั้นเองนะครับเนื่องจากว่าไฟล่าสุดวันนั้นที่แพ้การีมชกที่สี่สิบสองกิโลนะครับถ้าเทียบกันที่ปอนด์ก็น่าจะประมาณ ไม่เกิน เก้าสิบห้า ปอนด์นะครับส่วนฝ่ายแดงมนพระรามนะครับฝ่ายล่าสุดชกไว้หนึ่งร้อยปอนด์นะครับก็ดูว่าเวทพิกัดของทางด้านฝ่ายแดงจะใหญ่กว่านิดๆนะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินไฮยีน่านะครับไม่เป็นรองเลยนะครับก็ดูว่าชื่อมวยจะดูดีกว่าด้วยซ้ำไปนะครับและถ้าพูดถึงหน้าเสือบรรยากาศนะครับผมก็ยังมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไฮยีน่าออูดอุดรนะครับมีทีมงานอูดอุดรเสียอูดอุดรนะครับมาถอดมงคลเองวันชกแล้วก็กำกับหน้าเสือดูว่าบรรยากาศไม่เป็นสองรองนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เจ้าถิ่นนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเป็นเจ้าของศึกอยู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะมาเยือนนะครับแต่บรรยากาศดูแล้วไม่เป็นรองนะครับวันนี้ก็เลยมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไฮยีน่าออูดอุดรนะครับวันนี้น่าจะ เบียดเอาชนะคะแนนทางด้านมนพระรามสิทธิ์เพชรชรูกันนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับไฮยีน่าออูดอุดรครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองนี่มาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับอัปเดตล่าสุดตามนี้เลยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือแก้วนาคาอบจนครพนมนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็เดวิดมอทัศนัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารเวทอบตกุดน้ำใสนะครับหรือว่าวอคงพิเศษยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับแก้วนาคานี่เป็นนักชกจากจังหวัดนครพนมวัย ยี่สิบสี่ ปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่อบจนครพนมนะครับมีทางด้านดรธนบวรสิริคุณากรกุลนะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีนายกขวัญนะครับนายกสุพนีโพสุนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับให้การสนับสนุนนะครับ เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งต่อยหมัดตีหน้าแรงไล่แขนปั้มตีรุนแรงนะครับหมัดศอกคมนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงแก้วนาคานะครับมีชนะคะแนนกุมารเวททตกุดน้ำใสนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับในศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรนะครับหลังจากนั้นนะครับก็แพ้คะแนนเพชรฤทธิ์นกเขากมสิบเอ็ดนะครับที่เวทีช่องเจ็ดสีวันนั้นเป็นการชิงแชมป์มินิฟลายเวทหนึ่งร้อยห้าปอนด์ด้วยนะครับแพ้ให้กับเจ้าของแชมป์อย่างเพชรฤทธิ์ก็ไม่ได้แชมป์นะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับสามฟอร์มหลังสุดชนะหนึ่งไฟแล้วก็สะดุดแพ้สองไฟนะครับฟอร์มก็ถือว่ายังสะดุดสะดุดอยู่นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารเวทนะครับอบตกุดน้ำใสนี่เป็นนักชกจากอุดรธานีวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับมีคุณวิทวินนะครับคงพิเศษนะครับเป็นผู้จัดการของทางด้านฝ่ายน้ำเงินกุมารเวทนะครับ กุมารเวทนี่เป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาแรงนะครับวงในไล่แขนปั้มตีเหนียวแน่นนะครับหมัดศอกรุนแรงแต่ช่วงหลังฟอร์มก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีแพ้น็อกยกที่สี่เพชรป่าศักดิ์สอสละชีพนะครับที่เวทีราชดำเนินหลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนวันผู้ใหญ่วอสุขสันต์นะครับที่ตะวันนาบางกะปิล่าสุดนะครับแพ้คะแนนทางด้านซุปเปอร์จิ๋วสิทธิ์บอลสกลที่ราชดำเนินสามฟอร์มล่าสุดนี้แพ้รวดทั้งสามไฟเลยนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับทางด้านฝ่ายแดงอาจจะดูดีกว่านิดๆนะครับเพราะว่าสามฟอร์มหลังสุดมีชนะหนึ่งแล้วก็สะดุดแพ้ไปสองนะครับแล้วพอพลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับที่จังหวัดนครพนมนะครับซึ่งเป็นบ้านของทางด้านฝ่ายแดงแก้วนาคานะครับในศึกช้างมวยไทยสัญจร ศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชรสัญจรที่จังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็เป็นเจ้าบ้านอย่างแก้วนาคาที่เอาชนะคะแนนมาได้นะครับเดือนธันวาคมปีหกห้านะครับปลายปีที่ผ่านมาวันนั้นชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับวันนี้มาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับแล้วก็เป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับกุมารเวทนะครับ ก็ยังมองไปที่ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับแก้วนาคาอบจนครพนมสถิติดูดีกว่านะครับเคยเอาชนะคะแนนในบ้านมาแล้วหนึ่งครั้งครับวันนี้มาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่แล้วก็เป็นการแก้มือล้างตาของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ต้องขอดูวันชกอีกทีนึงนะครับว่าเนื้อตัวของทั้งคู่จะมาดีกันขนาดไหนนะครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับน่าจะรู้ตัวประมาณวันจันทร์นะครับก็น่าจะประมาณเกือบเกือบอาทิตย์นะครับฉะนั้น การฟิตซ้อมการเตรียมตัวของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ต้องมาเช็ควันชกกันอีกทีนึงนะครับมาเช็คเนื้อตัวนะครับแต่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าเบื้องต้นผมมองไปที่ นักมวยที่มีสถิติดูดีกว่าอย่างฝ่ายแดงไปก่อนนะครับน่าจะย้ำแค้นนะครับเอาชนะคะแนนกุมารกุมารเวทนะครับอบตกุดน้ำใสไปได้แบบสนุกอีกหนึ่งครั้งนะครับเบื้องต้นนะครับมวยไทยเจ็ดสีของคู่ที่สองคู่ที่สองของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับเบื้องต้นขอมองไปที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับแก้วนาคาอบจนครพนมครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกแล้วก็ยังเข้ามาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่อีกหนึ่งคู่นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงคือเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรรัตนะเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับหรือว่ารัตนะน้อยนะครับศิษย์ครูเพียรพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับคู่นี้ก็มาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่เช่นเดียวกันนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรก้องฟ้านี่เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษวัยสิบหกปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับมีคุณศักดิ์ชัยคำลอยนะครับเป็นคนดูแลนะครับเป็นมวยซ้ายครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มตีรุนแรงหลักเหลี่ยมดีฟอร์มสดนะครับต้องบอกว่าทางด้านฝ่ายแดงนี่เจ็ดไฟหลังสุดยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับมีชนะน็อกยกที่ สองแสนเก้าหมื่น หนุ่มบางกระดีที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่สองสายนาทีสอรุ่งโรจน์ที่ราชดำเนินล่าสุดนะครับ พลิกชนะคะแนนทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนที่เวทีช่องเจ็ดสีมานะครับวันนั้นต้องบอกว่าพลิกหน้าเสือแรงเลยนะครับหมดสี่ยกนี่ทางด้านเพชรก้องฟ้าเป็นรองเพชรเอกนี่ประมาณสี่สิบช่วงตัวเลยนะครับต้นยกห้าเดินทำแล้วก็ทำได้นะครับกลางยกมาเต้นนะครับราคาไหลลองเป็นระยะเลยนะครับลองยี่สิบลองจนเหลือไหลเหลือห้าลองนะครับลองห้าลองนะครับก่อนหมดยกราคาข้ามเลยนะครับก่อนหมดระฆังยกที่ห้าจะดังขึ้นนะครับราคาข้ามมาเสมอเพชรก้องฟ้าสุดท้ายเพชรก้องฟ้าก็ พลิกแซงชนะรุ่นพี่อย่างเพชรเอกเกียรติจำรูนในไฟล่าสุดมาได้นะครับหลังเกมก็มีกระแสดราม่าค่อนข้างตามมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับลูกพี่ของทางด้านเพชรเอกถึงต้องไปยื่นหนังสือเพื่อขอตรวจสอบเลยนะครับก็ถือว่าหน้าเสือของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรก้องฟ้าชกที่ช่องเจ็ดสีไม่เป็นสองรองไข่นะครับแล้วก็ฟอร์มสดเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรรัตนะนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดอำนาจเจริญวัย ยี่สิบ ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับมีเสี่ยโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสูงยาวนะครับเตะต่อยแรงวงในไล่แขนปั้มตีรุนแรงหลักเหลี่ยมดีฟอร์มสดไม่แพ้กันนะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็มีชนะคะแนนชรันดาบรันสารคามนะครับที่เวทีจิตเมืองนนท์นะครับในศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่สี่อนันตชัยนะครับสาสกุลยิมที่เวทีราชดำเนินล่าสุดนะครับชนะคะแนนนิโรธสบุญมีฤทธิ์ที่เวทีรังสิตสามฟอร์มล่าสุดนี่ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับต้องบอกว่าคู่นี้ฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าต่างศึกต่างสายนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็จะชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรอยู่แล้วนะครับเหมือนเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ก็มาจากสายศึกเพชรยินดีนะครับช่วงหลังนะครับแฟนมวยก็จะได้ชมมวยต่างศึกต่างสายกันมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้น่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนมวยกันนะครับเพื่อที่จะกระตุ้นนะครับแฟนมวยให้กลับมาสนใจมวยไทยห้ายกให้มากขึ้นนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็น่าจะได้ดูคู่มวยหลายอารมณ์หลายรสชาตินะครับต่างศึกต่างสายกันมากขึ้นนะครับสัปดาห์นี้ของมวยไทยเจ็ดสีก็ได้ดูถึงสามคู่เลยนะครับคู่นี้ก็เป็นหนึ่งในที่ต่างศึกต่างสายเลยนะครับ การเตรียมตัวฟิตซ้อมนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่รู้ตัวประมาณเกือบเกือบอาทิตย์นะครับแต่ผมมองว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรกองฟ้ามีรายการนะครับน่าจะมีรายการในสัปดาห์หน้านะครับโดยจะขึ้นรายการชกกับทางด้านสัมปางามปอประมุกอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าดึงมาชกเร็วกว่าปกติหนึ่งสัปดาห์นะครับคู่นี้ดูว่าชื่อมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจะชกมวยมาก่อนนะครับเพราะว่าอายุอานามเยอะกว่านะครับน่าจะชกมวยมาก่อนนะครับแต่ถ้าพูดถึงเจ้าบ้านเจ้าถิ่นก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพราะว่าชกอยู่สายศึกเป็นเจ้าของสายศึกนะครับฉะนั้นคู่นี้ก็ขอเบื้องต้นนะครับขอมองไปที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับเพชรกองฟ้าวอเทคโนหลวงปู่เสืองหลวงปู่สวงนะครับฟอร์มสดไม่แตกต่างกันนะครับแต่ขอมองไปที่เจ้าบ้านเจ้าถิ่นก่อนนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าของศึกนะครับแต่ก็ขออนุญาตนะครับไปเช็ควันชกอีกทีนึงครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับดูมาเช็คเนื้อตัววันชกกันอีกครั้งนะครับว่าเนื้อตัวใครจะมาสวยกว่ากันนะครับเบื้องต้นนะครับมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้คู่ที่สามนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับกองเพชรกองฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงครับ มาต่อกันที่คู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับคู่นี้ก็ต่างศึกต่างสายอีกหนึ่งคู่นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์นะครับหรือว่าสกลมวยตู้ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับหรือว่ามวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับหรือว่าวอสังประภัยหรือว่าศักดิ์วิเชียรนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรสยามนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัยสิบแปดปีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่จอพัทยานะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับมีคุณอิทธิชัยอินทยุงนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงไล่แขนล็อกลัดตีเหนียวแน่นมาศอกรุนแรงฟอร์มสดเลยนะครับต้องบอกว่าฟอร์มสดเลยนะครับชนะมาแล้วมาชนะมารวดทั้งห้าไฟเลยนะครับช่วงหลังไม่แพ้ใครมาห้าไฟแล้วนะครับโดยที่สามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงเพชรสยามก็มีชนะนอกยกที่สองวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ที่เวทีราชดำเนินหลังจากนั้นนะครับชนะนอกยกที่สี่สุดหล่อสจต้งปาจีนที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับเอาชนะคะแนนทางด้านก้องภพยาสีฟันสมุนไพรไซโยกนะครับที่สุราษฎร์ธานีในศึกรวมพลคนสมุนนะครับเจ้าของแชมป์ปูนเสือ ตัวที่ยี่สิบสองตัวล่าสุดเลยนะครับก็เสร็จทางด้านเพชรสยามมาแล้วนะครับในไฟล่าสุดนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนี่ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชเพชรนี่เป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีวัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับมีเสี่ยโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีคุณวิเชียรนะครับคุณประดิษฐ์นะครับให้การสนับสนุนทางด้านเพชรเดชนะครับแฝดพี่นะครับมีพี่น้องฝาแฝด คนนี้คือเดชเพชรนะครับมีพี่น้องฝาแฝดคือเพชรเดชอีกหนึ่งคนนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องนะครับตีนหน้าแรงนะครับเตะขวาต่อยหมัดรุนแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งมาศอกรุนแรงนะครับบูดุดันนะครับสามฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีแพ้น็อกยกที่สี่เจริญเงินบุรณามวยไทยนะครับที่เวทีรังสิตหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่สองตีใหญ่ที่เด็ดเก้าเก้านะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับในศึกมวยไทยรากหญ้าสู่วิถีถิ่นไทยนะครับล่าสุดนะครับแพ้น็อกยกที่สี่เจริญสุขบุรณามวยไทยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับในศึก ซี พี เอฟ มวยมันสนั่นเมืองสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่สามฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่แพ้สองไฟชนะหนึ่งไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับดูดีกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าห้าไฟหลังสุดอย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็เป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นด้วยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับถ้าชกที่ช่องเจ็ดสีนี่จะโชว์ฟอร์มเก่งเป็นพิเศษนะครับล่าสุดสี่ไฟล่าสุดนะครับที่มาชกไว้ที่ช่องเจ็ดสียังไม่แพ้ใครเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ชนะโดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มหลังจากนั้นก็ชนะทหารเอกนายกเอท่าสาราหลังจากนั้นก็ชนะยกคีรี ที เอ็น มวยไทยนะครับล่าสุดชนะคะแนนบุธิกรสวนน้ำทานคีรีที่ช่องเจ็ดสีสี่ไฟหลังสุดนะครับชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นพระเอกตู้เจ็ดสีไปแล้วนะครับชกที่ช่องเจ็ดสียังไม่แพ้ใครเลยนะครับดูว่าหน้าเสือบรรยากาศค่อนข้างดีแล้วก็เป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นด้วยนะครับวันนี้ฟอร์มก็ดูดีกว่านะครับเบื้องต้นก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับต่างศึกต่างซ้ายนะครับคู่นี้ทางด้านฝ่ายแดงเพชรสยามนี่ก็ชกอยู่สายศึกเกียรติเพชรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเดชเพชรนี่ก็ชกอยู่สายศึกเพชรยินดีนะครับถือว่าทีมเยือนนะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่เจ้าบ้านเจ้าถิ่นอย่างเพชรสยามนะครับวันนี้น่าฟอร์มสดกว่าด้วยแล้วก็ชกที่ช่องเจ็ดสีจะเก่งเป็นพิเศษนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะทีมเยือนอย่างเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่ไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีเลยนะครับ คู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการของมวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์ครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฮายีน่าออูดอุดรนะครับดูว่าผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนการิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมมาก็ดูว่าถึงแพ้แต่ว่าปะทะกับเบอร์ดีๆมาเยอะกว่านะครับนักมวยรุ่นเล็กเบอร์ต้นๆของเมืองไทยนะครับก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินก่อนนะครับฮายีน่าออูดอุดรนะครับคู่ที่สองนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับแก้วนาคาอบจนครพนมสถิติดูดีกว่านะครับเพราะว่าเคยเอาชนะเขาแล้วเอาชนะคะแนนมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับคู่ที่สามนะครับก็ยังมองไปที่เจ้าบ้านเจ้าถิ่นอย่างเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินสายศึก มาเยือนนะครับเพราะว่าเดิมทีจะชกอยู่สายศึกเพชรยินดีนะครับก็คู่ที่สามก็มองไปที่เจ้าบ้านเจ้าถิ่นอย่างเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวงก่อนนะครับและคู่ที่สี่นะครับก็ยังเป็นต่างศึกต่างสายอีกหนึ่งคู่นะครับโดยที่เกียรติเพชรปะทะเพชรยินดีนะครับก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์นะครับฟอร์มสดกว่านะครับชกที่ช่องสี่จะเก่งเป็นพิเศษเจ้าบ้านเจ้าถิ่นด้วยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์ครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ